คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวการพบหลักฐานที่น่าทึ่งของชาวอียิปต์โบราณที่พยายามรักษามะเร็งด้วยการผ่าตัดกะโหลกครับ เมื่อไม่นานมานี้ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบหัวกะโหลกโบราณ2ชิ้นที่อาจทำให้เราเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ไปตลอดกาล หัวกะโหลกที่ค้นพบเป็นส่วนหนึ่งของโครงกระดูกชาวอียิปต์โบราณที่มีอายุเมื่อหลายพันปีที่แล้ว และตอนนี้อยู่ในความครอบครองของห้องปฏิบัติการดักเวิร์ด ณ มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ในสหราชอาณาจักร หัวกะโหลกดังกล่าวเผยให้เห็นรอยโรคที่เกิดจากเนื้องอก ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าหนึ่งในหัวกะโหลกนั้นมีอายุราว 4,000 ปี พร้อมกับมีร่องรอยการผ่าตัดที่อาจมีความตั้งใจจะกำจัดเนื้องอกให้กับเจ้าของกะโหลก หรือไม่ก็เป็นการผ่าตัดหลังจากเจ้าของร่างเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อศึกษาทำความเข้าใจอาการป่วย เอ็ดการ์ คามารอส นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยซานติอาโกเดคอมโพสเตลาของสเปน และหัวหน้าผู้เขียนรายงานศึกษาที่ได้รับการเผยแพร่ในนิตยสาร Frontiers เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาระบุว่านี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์โบราณมีความพยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคดังกล่าว ตัวอย่างหนึ่งที่เรามีคือกระดาษปาปิรุสของเอ็ดวิน สมิธซึ่งมีอายุเก่าแก่ราว 3,600 ปี มันเป็นเอกสารทางการแพทย์โบราณที่บรรยายถึงอาการที่แตกต่างกันของผู้ป่วย 48 ราย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือความพยายามของพวกเขาที่จะบอกว่าแต่ละโรคต้องรักษาอย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะมีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่น่าทึ่ง แต่สิ่งที่เราเข้าใจในปัจจุบันว่าคือมะเร็งยังเป็นหนึ่งในองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่พวกเขาไปไม่ถึง แม้ว่าพวกเขาได้ระบุไว้ว่านั่นคือเนื้องอกก็ตาม เขากล่าวเสริมนักวิจัยบอกกับสำนักข่าวเพรส แอสโซซิเอชั่นว่าชิ้นส่วนกะโหลกที่พบร่องรอยการผ่าตัดนี้คาดว่าเป็นของชายที่มีอายุระหว่าง 30-35 ปีในตอนที่เสียชีวิต นอกจากนี้ยังพบรอยขนาดเล็กๆ 30 จุดที่บ่งชี้ว่ามะเร็งกำลังแพร่กระจายสำหรับกะโหลกที่หายากชิ้นที่2ในบรรดาโครงกระดูกดังกล่าว นักวิทยาศาสตร์ยังพบอีกว่ามีกะโหลกอีกชิ้นที่มีอายุเก่าแก่ราว 2,000 ปี ซึ่งคาดว่าเป็นของหญิงรายหนึ่งวัย 50 ปี บนกะโหลกของเธอพบรอยที่ถูกทำลายจากโรคมะเร็ง ในขณะเดียวกันยังมีร่องรอยบนกะโหลกที่แสดงให้เห็นว่าหญิงคนนี้ได้ฟื้นตัวจากแผลขนาดใหญ่ด้วย คามารอสบอกว่าข้อเท็จจริงนี้ไม่ใช่สิ่งปกติเนื่องจากบาดแผลที่เกิดจากเหตุรุนแรงมักจะพบเห็นบ่อยครั้งในเศษซากศพที่เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง กะโหลกของเธอได้รับการวิเคราะห์ด้วยเครื่องไมโครซีทีแล้ว นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องนี้บอกว่าพบสัญญาณของการเกิดมะเร็งชัดเจนมาก เราทราบว่านี่คือมะเร็ง เนื่องจากลักษณะเฉพาะของรอยแผลบนกะโหลก ซึ่งมีส่วนเกี่ยวกับการสร้างและทำลายกระดูก คามารอสอธิบาย เรื่องราวของโรคในยุคโบราณ เนื้องอกเป็นโรคที่คนปัจจุบันมองว่าเป็นโรคสมัยใหม่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับมลภาวะจากสิ่งแวดล้อม ตลอดจนอาหารและพันธุกรรม อย่างไรก็ตามการศึกษาล่าสุดนี้กลับพบว่านี่คือโรคหนึ่งที่พบตั้งแต่ครั้งโบราณกาล มะเร็งอยู่กับพวกเรานับตั้งแต่แรกเริ่มและมีหลายรูปแบบ แม้กระทั่งไดโนเสาร์ยังต้องทนทุกข์กับโรคมะเร็งเลย คามารอสกล่าว อย่างไรก็ตามบรรดานักวิทยาศาสตร์ชี้แจงว่ายังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีที่บรรพบุรุษของเราจัดการกับโรคดังกล่าวให้มากขึ้น เขาบอกกับสำนักข่าว Press Association ว่าเป้าหมายของเขาคือการทำให้ประวัติศาสตร์ของโรคมะเร็งสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์มนุษย์ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ปี 2022 มีข่าวว่ากะโหลกศีรษะหญิงยุคโบราณเก่าแก่ 6,000 ปี มีร่องรอยการผ่าตัดหูส่วนลึกครั้งแรกของโลก ร่องรอยที่พบบนกะโหลกศีรษะของหญิงผู้หนึ่งซึ่งมีอายุเก่าแก่ราว 6,000 ปี ชี้ว่ามีการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคในช่องหูถึง2ครั้ง นับว่าเป็นการผ่าตัดทางการแพทย์เข้าไปในส่วนลึกของหูครั้งแรกของโลก ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยวายาโดลิดของสเปน ตีพิมพ์รายงานการค้นพบข้างต้นในวารสาร Scientific Report โดยระบุว่ากะโหลกศีรษะดังกล่าวมาจากสุสานโบราณทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปน จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะของหญิงวัย 35-50 ปี ซึ่งนับว่าอยู่ในวัยชราตามเกณฑ์อายุขัยของคนโบราณในสมัยนั้น มีร่องรอยการใช้ของมีคมกรีดเป็นรูปตัววี และร่องรอยการเจาะกะโหลกศีรษะตรงด้านหลังใบหู ซึ่งเป็นที่ตั้งของโพรงกระดูกมาสตอยด์ที่อาจเกิดการอักเสบจนมีหนองคั่งอยู่ภายใน สันนิษฐานว่าหญิงผู้นี้อาจป่วยด้วยโรคหูชั้นกลางอักเสบ ซึ่งเป็นการติดเชื้อที่ยังพบได้บ่อยครั้งในปัจจุบัน ทำให้ปวดหูอย่างรุนแรง และเป็นไข้ เนื่องจากมีของเหลวสะสมที่ด้านหลังเยื่อแก้วหู โดยในบางครั้งของเหลวนี้จะดันผิวให้นูนขึ้น จนปรากฏเป็นก้อนที่ด้านข้างของศีรษะ นอกจากนี้ผู้ป่วยอาจสูญเสียการได้ยิน และหากไม่รักษาให้ทันท่วงที อาการอักเสบอาจลุกลามไปถึงเยื่อหุ้มสมองชั้นนอก จนทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ อย่างไรก็ตามการผ่าตัดเข้าไปในส่วนลึกของหูตรงโพรงกระดูกมาสตอยด์เพื่อนำเอาหนองและของเหลวที่คั่งอยู่ออกนั้น น่าจะเป็นวิธีรักษาที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนไข้อย่างแสนสาหัส เพราะเมื่อหลายพันปีก่อน ยังไม่มียาชาหรือยาสลบที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดทรมานได้ จนอาจต้องใช้คนช่วยจับตัวไม่ให้ผู้รับการผ่าตัดดิ้นรน หรือใช้ของมึนเมาทำให้รู้สึกตัวไม่ได้เต็มที่เข้าช่วย ในกรณีของหญิงยุคโบราณผู้นี้ดูเหมือนว่าการผ่าตัดหูทั้งสองข้างเพื่อรักษาอาการอักเสบจะได้ผล เนื่องจากมีร่องรอยของกระดูกที่เสื่อมสภาพจากการติดเชื้อในอดีต ฟื้นตัวและประสานกันในส่วนเนื้อกระดูกที่เกิดขึ้นก่อนหญิงผู้นี้จะเสียชีวิต โดยร่องรอยบ่งชี้ว่ามีการผ่าตัดหูข้างขวาก่อนข้างซ้าย แต่ไม่ทราบว่าการผ่าตัดทั้งสองครั้งทำติดต่อกันหรือเว้นระยะห่างกันนานเท่าใด จากการตรวจสอบหลักฐานทางประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมา อาจถือได้ว่าการรักษาด้วยวิธีดังกล่าว เป็นการผ่าตัดที่กระดูกขมับทั้งสองข้าง และการผ่าตัดหูครั้งแรกของโลก ซึ่งมีหลักฐานชั้นต้นยืนยันอย่างเป็นรูปธรรม ก่อนหน้านั้นนักโบราณคดีมีเพียงหลักฐานเอกสารที่ระบุถึงการผ่าตัดหูแบบคล้ายกันในช่วงศตวรรษแรกของคริสตกาล อย่างไรก็ตามการผ่าตัดหูแบบแพทย์แผนปัจจุบันไม่เคยมีขึ้น จนกระทั่งถึงช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 มีผลวิจัยคาดกะโหลกศีรษะอายุ 6,000 ปี เป็นของเหยื่อสึนามิยุคโบราณ นักวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียเชื่อว่ากะโหลกศีรษะโบราณที่ถูกพบใกล้กับเมืองไอทาเปในปาปัวนิวกินีเมื่อปี 1929 อาจเป็นหลักฐานชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดของโลกที่ระบุว่ามนุษย์ยุคโบราณก็ตกเป็นเหยื่อสึนามิ แม้ก่อนหน้านี้จะเชื่อกันว่ากะโหลกศีรษะดังกล่าวเป็นของมนุษย์โฮโมอิเร็กตัสซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน แต่ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าบริเวณที่พบเคยเป็นทะเลสาบริมชายฝั่งทะเลที่ถูกคลื่นสึนามิพัดถล่มเมื่อ 6,000 ปีก่อน ทำให้เชื่อว่ากะโหลกศีรษะโบราณอาจเป็นของผู้เสียชีวิตจากคลื่นสึนามิ การค้นพบข้อมูลใหม่นี้เป็นผลมาจากการศึกษาของทีมนักวิจัยนานาชาติที่นำชั้นดินในบริเวณมาเปรียบเทียบกับดินจากบริเวณใกล้เคียงซึ่งได้รับผลกระทบจากคลื่นสึนามิเมื่อปี 1998 ศาสตราจารย์เจมส์ จอฟจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์กล่าวว่าแม้กระดูกจะถูกนำมาศึกษาอย่างละเอียดแล้วแต่ดินจากบริเวณที่พบไม่เคยได้รับความสนใจศึกษาอย่างจริงจังซึ่งความคล้ายเชิงภูมิศาสตร์ของชั้นหินตะกอนแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เคยเผชิญกับคลื่นสึนามิในบริเวณดังกล่าวมาหลายพันปีแล้วและเราได้ข้อสรุปว่าบุคคลผู้นี้ที่เสียชีวิตมานานแล้วน่าจะเป็นเหยื่อสึนามิที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยพบมาทว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ระบุถึงอีกความเป็นไปได้ด้วยว่าเจ้าของกะโหลกศีรษะโบราณนี้อาจเสียชีวิตและถูกฝังไว้ก่อนที่จะเกิดสึนามิ งานวิจัยนี้ใช้วิธีศึกษาองค์ประกอบของหินตะกอนและขนาดของหิน โดยจากการส่องกล้องจุลทรรศน์พบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจากมหาสมุทรซึ่งคล้ายกับที่พบหลังเกิดคลื่นสึนามิเมื่อปี 1998 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 2,000 ราย นอกจากนี้ทางทีมวิจัยได้ใช้เทคโนโลยีการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสี เพื่อระบุอายุของกะโหลกศีรษะโบราณด้วย ผลการค้นพบที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ PLOS ONE ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าการค้นพบทางโบราณคดีในบริเวณชายฝั่งควรต้องได้รับการประเมินใหม่ด้วยหรือไม่ ทั้งหมดคือเรื่องราวของกะโหลกศีรษะโบราณที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ